ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Anime Vanguard กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ พอดีว่าตัวผมเนี่ยไปเห็นคอมเมนต์มากมายนะจากการทำ Anime Vanguard มาก็คือทำคอนเทนต์ Anime Vanguard มานั่นแหละ แล้วก็จะมีทั้งผู้เล่นใหม่ที่เข้ามา แล้วก็ผู้เล่นที่เลิกไปแล้ว แล้วกรณีของการที่มันเกลือมากๆเนี่ยจนท้อหมดไฟไปแล้วเนี่ย ผมก็เลยเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาแชร์นะครับผมว่าเฮ้ยผมมีmindset ยังไงตั้งแต่กลับมาเล่น Anime Vanguard นะครับหมายถึงว่ามีชุดความคิดยังไงบ้างกับการเล่นเกมนี้ให้รู้สึกว่ามัน balance ได้ดีที่สุด เพราะผมเนี่ยเห็นผู้เล่นใหม่มาแล้วเขาก็รู้สึกว่าบางคนเนี่ยไม่เข้าทำความเข้าใจกับเกมไม่ค่อยไหว หรือแบบงงๆ ก็เลยตัดสินใจเลิกไปก่อน หรือบางคนเนี่ยก็มีเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์แบบ anti Anime Vanguard เรื่องของการ AFK ซึ่งตัวผมก็เคยเป็นมาก่อนนะครับผมเป็นผู้เล่นที่ไม่ค่อย AFK เท่าไหร่ แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือคนที่ AFK แบบ 100%เลย เขาก็ไม่ได้สนใจของคนที่เล่นมือแล้วเท่าไหร่ มันก็เป็นวิธีที่การที่เขาจะเล่นเกมได้ passive income หรือว่า ไปไกลกว่าคนอื่น แล้วก็ ID เทพกว่าคนอื่น ก็มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีผู้เล่นจำพวกที่แบบว่า โอ้โหขยันเล่นเล่นจนหมดพลังอ่ะก็คือเล่นจนหมดพลังจนหมดไฟแล้วบอกว่าโอ้โหผมแม่งทนเล่นไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว อาจจะต้องไปแตะหญ้าข้างนอกบ้าง หรือทำอย่างอื่นบ้าง อันนั้นก็เหมือนกัน วันนี้ผมเลยเอา 3 ข้อ mindset สำหรับผู้เล่นทุกกลุ่มเลย ที่ผมเนี่ยไปรวบรวมมาแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมเล่นเอง ซึ่งผมก็เคยเจอปัญหาพวกนี้มาแล้วเหมือนกัน ผมก็เลยตัดสินใจที่จะลองมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า เอ้ย มีความคิดเห็นยังไงบ้างกับอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ไปกันที่ข้อแรกก่อนเลยเนาะผมว่าผมจะเข้าประเด็นไวๆเลยแล้วกัน ข้อแรกเนี่ยanime Vanguard สำหรับผมเนี่ย ก็อย่างที่บอกเนาะผมเป็นคนที่ไม่ชอบ AFK มาก่อน แล้วผมรู้สึกว่าการเล่นเกมมันก็คงต้องเล่นเกมอยู่หน้าจอตลอด แต่พอผมทำการศึกษาเข้าไปในระบบของมันเยอะๆเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยมันจะต้อง balance ทั้ง2อย่างให้ได้ดีทั้งคู่ครับ หมายถึงให้ได้ดีคือไงคือคุณต้องมีเวลาที่จะไปพักผ่อนบ้างไปว่างบ้างสำหรับคนที่เล่นตะบันตะบี้แบบเล่นจนแบบหัวระเบิดอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้คุณได้มันบางคนมันเล่นเล่นเล่นแล้วมันได้สิ่งที่ต้องการมา แต่มันเหนื่อยจนหมดพลังแล้วก็มีนะครับ หรือบางคนก็รู้สึกไม่อินกับเกมมากแล้วเพราะว่าปล่อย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 จนวันหนึ่งมันก็เบื่อเกมไปเพราะเราไม่ได้เล่นอะไรมันเลย ก็คือปล่อย AFK อย่างเดียวเลยนะครับผม นั่นคือ 2 สิ่งที่ผมจะเอามาแชร์วันนี้นะ ข้อแรกเนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่เลยเนี่ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยให้คุณทำความเข้าใจก่อนนะว่าเกมมันจะมี 3 เฟส เฟสแรกเนี่ยข้อแรกเลยก็คือสำหรับมือใหม่ คุณเล่นไปก่อน คือเกมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีโค้ชจะด้วยซ้ำเพราะผมเห็นบางคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยแม่งเกมแม่งงกโค้ชมากก็ผมก็มองว่ามันก็งกจริง ๆ แหละ แต่อีกมุมนึงเลยคือเกมเขาอ่ะมันไม่ใส่โค้ชมันก็เล่นได้ เพราะผมเคยผ่านมาแล้วสำหรับตอนที่เกมเปิดเลยครับ เกมเปิดเนี่ยคุณสามารถใช้ตัว Epic อะตัวเดียวอะผ่านคอนเทนต์ตอนเกมเปิดได้หมดเลยนะ คือส่วนตัวผมเคยเล่นมาแล้ว Legendary ตัวเดียว Epic ตัวเดียว มันผ่าน All Content มาหมดแล้ว แล้วตัว Epic บางตัวหรือตัว Legendary บางตัวเนี่ยยังสำคัญอยู่ในเกมอยู่เลย ตัว rare เนี่ยอาจจะใช้ในช่วง Act 1 Act 2 Act 3 ได้ แต่พอมันไป Story 1 2 3 เนี่ย มันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าพวกตัว Epic อะไรเงี้ยหรือตัว Legendary เนี่ยมันสามารถที่จะผ่าน พวก Easy Mode ได้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงตัว Legendary บางตัวเนี่ยสามารถไปลง Legend Stage หาอะไรอย่างเงี้ยได้ซะด้วยซ้ำนะ ไปหาพวก เนี่ยตัวละคร Double Dungeon Sand Village พวกของ Evo เนี่ยได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวลุงเลย ผมเห็นบางคนที่เข้ามาปุ๊บยังไม่ทันเล่นเลยบอกว่าโอ้ แม่งไม่มีโค้ดให้ไม่มีเพชรให้แล้วเราจะเล่นยังไง มันไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้น มันคือช่วงของการเรียนรู้ครับ ข้อ1นะข้อ 1 ก็คือช่วงของการเรียนรู้ ช่วงของการหาของ EVO ลองลง challenge ลงได้ไหม คือคุณไม่จำเป็นที่ต้องไปรีบ หรือพยายามที่จะเข้าไป end game เลย end game ก็คือพวกคอนเทนต์ที่คนส่วนใหญ่เล่นกันณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นประตูมิติ หรืออะไรอย่างเงี้ย คือคุณเพิ่งมาเล่น ID คุณใหม่ คุณต้องเข้าใจก่อน อันนี้คือเฟสที่1นะครับ จบไปแล้วครับกับข้อแรก นะครับ ข้อที่2เนี่ย ID ของคุณเลยหลังจากที่ผ่านเฟสที่ 1 มาแล้วเนี่ย มันจะเข้าสู่เรื่องของการที่ต้องมีทรัพยากรระดับหนึ่งเพื่อปั้น ID ของคุณให้เก่งขึ้นแล้วนะครับ กรณีของเนี่ยอันเนี้ยผมแนะนำเลยว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าคุณไม่เคยลอง AFK ก็ลองดูก่อน นะครับมันอาจจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น นะ แต่ผมไม่ได้แนะนำให้ AFK 100% ไปเลย คือแบบโอ๊ย ไม่ทำอะไรเลยอะ AFK อย่างเดียวเลย ก็อย่างน้อยก็อาจจะเป็นช่วงให้คุณได้พักไปกินข้าวกับครอบครัวไปอยู่นู่นอยู่นี่กับครอบครัวบ้างก็ได้ หรือไปเล่นเกมดูการ์ตูน เล่นเกมอื่นก็ได้นะครับในขณะที่เกมมัน AFK ไป ก็คือเรียกได้ว่ามันเป็นช่วงของการที่คุณจะได้รับทรัพยากรเยอะจากในข้อที่ 2 นี้ หลังจากที่ก่อนมันเป็นเหมือนการเตรียมตัวครับ มันเป็นเหมือนช่วงฝึกฝนให้ ID ของมันฝึกฝนด้วยตัวมันเอง หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่เฟสที่ 3 แต่ผมจะอธิบายเฟสที่ 2 ก่อนว่าเฮ้ยพี่แล้วไม่ AFK ได้ไหม มันก็ได้เหมือนกัน แต่มันจะช้ากว่าคนอื่นเยอะเลย ซึ่งถ้าคุณไม่ได้ไปแข่งกับใครคุณก็สามารถจริงๆแล้ววันละชั่วโมงก็ได้ แต่มันจะช้ามากจริงๆ แต่คุณสามารถเล่นวันละชั่วโมงก็ได้เหมือนกัน นะครับ แต่คิดดูดิ ถ้าคุณไปทำอย่างอื่นแล้วคุณปล่อย AFK ประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวันเนี่ย คือผมไม่ได้บอกว่าให้ปล่อย 24 ชั่วโมง หรือปล่อยทิ้งปล่อยขว้างไปเลย 2-3 ชั่วโมง คุณไปกินข้าว คุณไปทำนู่นทำนี่ แล้วค่อยกลับมาเล่นต่อ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะทำให้ ID ของคุณเนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่งซะขนาดนั้น ทองคุณจะยังมีเพชรคุณเนี่ยจะมีระดับหนึ่ง แล้วการที่คุณมีทองเนี่ยเกมเกมนี้มันใช้ทองเยอะมากๆ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะครับ ตอนแรกผมเลิกไปเลยเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ make sense เท่าไหร่ แต่สุดท้ายก็อ่ะลองตัดสินใจ AFK ดูเนี่ย คือคุณจำเป็นที่ใช้ทองทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการ EVO ของเนี่ย10,000เนี่ยเพื่อ EVO ตัวละคร หรือการกด EVO ตัวละครอย่างเงี้ย คุณดูดิ ใช้15,000คุณ EVO ตัวลับ คุณได้ตัวลับมาคุณโชคดีมากๆ ใช้15,000หรือคุณได้ตัวใหม่มาอ่ะก็ใช้15,000มันใช้ทองเยอะมากๆครับ มันไม่ใช้แค่เพชรนะคุณ มันใช้ทองเยอะมากๆ พอมันใช้ทองเยอะมากๆเนี่ย ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเพชรอย่างเดียวนะ เพชรเนี่ยทำ quest มันก็หาได้ แต่ทองมันไม่สามารถหาได้จริงๆครับ ผมเลยแนะนำว่าเฮ้ยต้อง AFK นะ เออ แล้วก็มีอีกอย่างครับ แต่ว่ามันจะเป็นคอนเทนต์ end game แล้วสุดท้ายผมก็มองว่าจะต้อง AFK อยู่ดี ก็คือไปในเรื่องของการลง dungeon ก็คือพวก raid นะครับ มันอยู่ในช่วงของการที่คุณปั้น ID หาของหาทรัพยากรหา XP ปั้นเลเวลอะไรเงี้ย ผมว่า AFK ยังไงก็คุ้มกว่า เพราะผมลองแล้วคือเวลตัวละครคุณจะไม่ตันเลย คุณจะมีเวลตัวละครมัน40 50 40 50 ตัวละครคุณจะเก่งไม่สุดสักตัวเลยอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีพวกทรัพยากรอย่างเงี้ย คือคนที่ AFK นะ ผมจะเอาให้ดูเลยว่าข้อแตกต่างมันยังไง คือสมมุติว่าผมมีตัวละครตัวนี้อ่ะโอบิโตะเลเวล40 อันนี้คือมันตอนนั้นผมไม่ได้ AFK นะ แล้วผมก็ไม่ได้สนใจเลย ตั้งแต่ผม AFK มาเนี่ย ในเรื่องของเลเวลเนี่ย ทุกคนดูดิ เนี่ย ทุกคนดู ผมเลเวล60 ได้ทันทีครับ จากการที่ลงหานู่นหานี่ เนี่ยเวล60 แล้วครับ เนี่ยคือข้อดีมันจะย่นระยะเวลาที่ทำให้คุณเนี่ยไปเล่นมือ แล้วก็ end content ในข้อ 3 ได้นะครับ ข้อ 2 เนี่ยเห็นไหมผมทำให้เห็นแล้วว่าข้อดีมันคืออะไรนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยคุณก็จะได้take time กับการเล่นมืออย่างเต็มที่เลยก็คือข้อที่ 3 เนี่ยแหละคอนเทนต์ใหม่นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นมือเนี่ยผมมองว่าเขาออกแบบมาได้ดีระดับหนึ่งเลย ก็คือเรื่องของการลง portal เนี่ยนะคุณเลือก portal คุณลงไปคุณได้ตัวใหม่ คุณเลือก portal คุณลงไปคุณได้ตัวใหม่ คุณมีสิทธิ์ได้ตัวลับนู่นนี่นั่นหนำซ้ำถ้าคุณเล่นคอนเทนต์ใหม่หมดแล้ว แล้ว ID คุณยังไม่ครบนู่นนี่นั่นอ่ะคุณสามารถไปลง raid ด้วยมือได้อีกนะคุณไปลง raid เลยเนี่ยด่านพวกนี้อ่ะพวก raid 5เนี่ย act 5ได้เงิน 3,000เนี่ยเล่นได้วันละ5ตาเนี่ยคุณได้ตกวันละ10,000 15,000 ทองนะครับแค่วันหนึ่งก็ 15,000 ทองแล้ว EVO ได้ตัวหนึ่งอ่ะมีสิทธิ์ได้ตัวรับเดียโก้อีกหนำซ้ำคือได้ของ EVO ไป EVO ตัวละครจากซีรีส์ตัวนี้อีกนะครับคุณก็เล่นไปเลย หรือกรณีของการที่บางคนเนี่ยเหมือนผมเนี่ยกลับมาเล่นเนี่ยบอสอีเวนต์ยังไม่ได้เก็บเลย หรือตัวละครบางอย่าง หรือไอ้นู่นไอ้นี่ก็ยังไม่เก็บเลย คุณก็มาเล่นบอสอีเวนต์ก็ได้ เหมือนตัวผมเนี่ยยังไม่ได้สัตว์ขี่อย่างแพนด้าเลยนะเนี่ยผมก็ต้องมานั่งเล่นบอสอีเวนต์ไปเรื่อยๆผมไป คิดมาแล้วเล่นประมาณ 35 ตาคุณจะได้แพนด้าแล้วก็ 35 ตาเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ทันเหมือนผมนะก็จะได้ท่านั่งด้วยแถมคุณสามารถเอาพวกเหรียญที่มาเล่นเนี่ยคุณสามารถเอาไปแลกพวก essence ได้หมดเลย นะครับพวก essence ไว้ EVO ของหรือเอามาแลกทองพวกนู่นพวกนี้พวกนั่นได้หมดเลยเนี่ยแหละ คือการ AFK ในช่วง phase ที่2เนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยดัน ID ของคุณมาเล่น End Game ได้ไว แล้วนั่นแหละ <laughs> คุณเล่นมือแน่ถ้าคุณบอกอย่าเล่นมือคุณเล่นสนุกเลยบอกตรงนะครับในช่วงของการที่ผ่านข้อที่2มาได้แล้วเนี่ยคุณจะเล่นมือแบบสนุกสนานเลย นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมหาก่อนอันนี้น่าจะเป็นของดันดาดันแหละใช่ไหม เนี่ยไออีเวนต์ดันดาดันเนี่ย ไอ Infinite เนี่ยหาตัวลับอย่างเซโกะหา Spirit Bib ไปเปิดพวก skin เก่าๆ skin ใหม่ๆพวก cosmetic ที่มันแบบบางคนยังไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องมาหาจากใน อีเวนต์นี้ด้วยการเล่นมือแน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วหลังๆเนี่ยนำซ้ำเนี่ยล่าสุดเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนมาอีกทุกคนเขามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ Legend Stage มาอีกครับ Legend Stage เนี่ยปรับไปในทิศทางให้มีการเล่นมือมากขึ้นคือ AFK เนี่ยมันจะไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมแหละเพราะว่าพวกด่านอย่างเช่นล่าสุดผมไปเล่น Legend Stage Golden Castle Act 2 Overseer จริงๆผมเล่นไปมา 200 กว่าตาแล้วอันนี้เขาปรับมาใหม่นะพอเขาปรับมาใหม่ปุ๊บเนี่ยพอเข้าเกมไปครั้งแรกคุณจะต้องเลือก debuff เลยก็คือ modify เลยอะ แล้วกลายเป็นว่าอัตราการผ่านมันจะต่ำลงเยอะเลยครับ นะครับตอนนี้เรียกได้ว่าพวก end game เนี่ยคุณจะต้องเล่นมือซะเยอะแล้ว นะแล้วไม่ว่าจะเป็นพวก gem พวกเพชรเขียวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาลง challenge ในทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์เนี่ยคุณก็ต้องมาลงหาเพราะตอนนี้พวก end game หลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มปรับเข้าสู่การ take time หรือว่าเล่นอยู่ใน map เยอะๆแล้วเหมือนกัน ตอนนี้จะ AFK ได้น้อยมากๆแหละจริงๆแต่มันก็มีส่วนที่ผมแนะนำว่าควรจะ AFK อยู่นะครับโอเคประมาณนี้เลยวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็จะมีประมาณนี้นะ3ข้อหลักๆสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับข้อ1ข้อ2เนี่ยสำหรับผู้เล่นที่อยู่กลางๆแล้วรู้สึกว่าทรัพยากรมันหายากก็แนะนำว่าให้ AFK หรือสำหรับผู้เล่นที่อยากจะเล่นมือไม่อยาก AFK เลยผมก็แนะนำว่าเฮ้ยเรา AFK แล้วมาซัดหนักกับ ข้อที่3ที่ผมบอกก็คือ End Game อ่ะคุณจะไปไวกว่าทุกคนเยอะเลยเพราะคุณ AFK ด้วย ในส่วนของทรัพยากรต่างๆแล้วคุณก็มาล่าตัวลับเร็วกว่าคนอื่นเพราะคุณเล่นเยอะกว่าคนอื่น นะครับก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับการที่ผมรู้สึกว่ามัน balance ผู้เล่นทุกกลุ่มแล้วกันทั้งที่เพิ่งเข้ามาเล่น ทั้งที่ไม่ชอบอันนู้นก็ลองปรับตัวดูทั้งที่ไม่ชอบอันนี้ก็ลองปรับตัวดูสุดท้ายแล้วอ่ะคุณก็จะได้ทุกๆอย่างนะครับในการเล่นAnime Vanguard ใน patch นี้นะครับผมโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วกันถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย